แฉเดือดสนั่นไม่จบง่ายๆแล้วค่ะ กับคู่รักหวานเวอร์ทุกเทศกาลตงตงกฤษกรกับเบสคำสิงห์ที่ตอนนี้กลายเป็นความรักจบลงไม่สวย แตกหักแบบไม่มีชิ้นดี เมื่อคืนวานนี้โลกโซเชียลร้อนระอุ เมื่อมีการแห่แชร์คลิปหลุดของตงตงที่กำลังแนบชิดกับสาวปริศนาในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี้เอง แถมเบสยังถูกแฟนใหม่ของแฟนเก่าแฉเดือดอีกด้วยค่ะเรียกว่ากลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งกับเรื่องราวความรักของเบสตงตง เมื่อพ่อสมรักพ่อของเบสเกินกว่าที่จะเก็บความอัดอั้นในใจไว้แล้ว ออกมาให้สัมภาษณ์กับข่าวสดบันเทิง แฉเดือดตงตงแฟนหนุ่มของลูกสาวแบบหมดไส้หมดพุง ทั้งนอกใจไม่สปอร์ตไม่แมน เกาะลูกสาวกินและจะทำร้ายร่างกายลูกสาว แถมวันสงกรานต์ที่ผ่านมาลูกสาวเบสไปถามตงตงว่าไปเล่นสงกรานต์กับเบสไหม แต่ตงตงกลับนิ่งเฉย พร้อมยืนยันเบสกับตงตงได้เลิกรากันแล้วจริง เล่นเอาบรรดาขาเผือกช็อกหนัก แตกตื่นกันใหญ่ขอบตาดำไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะ แถมโลก Twitter แห่ติดแฮชแท็กตงตงเบสขึ้นเทรนอย่างรวดเร็ว รวมถึงใน TikTok มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความรักจบลงไม่สวยของเบสตงตง รวมถึงเรื่องที่พ่อสมรักออกมาแฉตงตงเป็นจำนวนมาก แต่ที่ทำเอาบรรดาขาเผือกช็อกหนักอ้าปากค้าง เมื่อมีคลิปหลุดว่อนโซเชียลของตงตงกับสาวปริศนาคนหนึ่งขณะไปเล่นสงกรานต์ในผับแห่งหนึ่งแบบแนบชิดมาก โดยในคลิปดังกล่าวสาวปริศนาได้เล่นหยอกล้อหอมแก้มและกอดคอตงตงอย่างสนิทสนมเป็นกันเอง ซึ่งตงตงก็ยิ้มเขินๆให้กล้อง ท่ามกลางโลกโซเชียลเข้ามาถล่มยับตงตงอย่างหนัก และให้กำลังใจเบสที่หลุดพ้นจากความรักครั้งเก่า รวมถึงตั้งข้อสงสัยว่าคลิปนี้ใช่ที่พ่อสมรักเคยให้สัมภาษณ์ ถึงปมนอกใจของตงตงว่าผู้หญิงเขาถ่ายรูปไปโชว์เพื่อน แล้วเขาก็ส่งมาให้เบสต่อหรือไม่เรียกว่าเรื่องคลิปหลุดยังไม่ทันหาย กลับมีเรื่องใหม่หนักอึ้งไปอีก เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แฉตงตงว่า สันดานแก้ไม่ได้หรอก ทำใจเขาเป็นมาตั้งนานแล้ว หล่อแค่หน้า ทำเอาชาวเน็ตสงสัยกันใหญ่ เข้าไปถามผู้หญิงที่คอมเมนต์แฉดังกล่าวว่า รู้จักตงตงเป็นการส่วนตัวหรอคะ แต่คำตอบที่ได้กลับพีคยิ่งกว่า เพราะผู้หญิงคนดังกล่าวได้ตอบกลับว่า นานแล้วค่ะ ก่อนเข้าวงการอีก ไม่ใช่แฟนเก่าแค่เคยคุย พร้อมทิ้งท้ายแบบมีสะดุ้งอีกว่า หล่อแต่แบบเรี่ยราดไม่ไหว ท่ามกลางโลกโซเชียลเข้ามาถล่มยับตงตงอย่างดุเดือด ซึ่งดูเหมือนเรื่องราวตงตงโดนแฉเดือดผ่านพ้นไปได้ไม่นาน กลับมีงานเข้าเบสอีกคนแล้วค่ะ เมื่อโลกโซเชียลมีการแชร์ ไอ จี Story ที่อ้างว่าเป็นแฟนคนปัจจุบันของแฟนเก่าเบส ซึ่งเมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เบสเคยมีเรื่องราวดราม่ากับแฟนเก่า ถึงช่วงเวลาที่การเลิกกับแฟนเก่ากับช่วงเวลาที่ศึกษาดูใจตงตง ใกล้กันมาก move on เร็วเพียงไม่กี่วัน ออกมาแฉเบสอย่างดุเดือดหลังอ่านเรื่องราวที่พ่อของเบสออกมาแฉตงตง โดยแฟนคนปัจจุบันของแฟนเก่าเบสแฉเดือดว่า แฮชแท็กใน Twitter คือหมดคำจะพูดจริงๆอะอะไรที่กูจดไว้คือไม่ต้องใช้แล้ว ใครเปิดก่อนได้เปรียบจริงๆ ตั้งแต่ตอนแฟนแล้ว ขอร้องเหอะ เอาจริงๆไม่แปลกใจเลยอะที่แฟนเคยคบกับคนคนนึงมาได้ถึงเจ็ดปี นี่เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ดีเท่าแฟนมาก่อน พูดแบบไม่อวยเลย เคยเชื่อกับคำพูดที่คนนั้นเคยลงโซเชียล พอได้มาอยู่และรู้จักจริงๆ มันคนละแบบจริงอะคนไม่ได้โม้ก็ยังคงโม้เหมือนเดิม หมดคำจะพูด ปล่อยให้เป็นตามเวรตามกรรม แฟนที่เคยโดนทัวร์ลงก็ถือซะว่าเวรกรรมชาติที่แล้วละกันนะ นี่นึกถึงตอนแฟนโดนด่ายังสงสารอยู่เลย เมื่อไหร่โลกนี้จะเลิกฟังความข้างเดียว หรือเข้าข้างคนที่เปิดก่อนวะ ที่ตอนนั้นบอกก็ move on ไวสามวันก็ move ได้ ตอนนี้บอกเพิ่งเลิกไปเที่ยวสงกรานต์กับสาวแล้ว โอ๊ยเหนื่อย คนเราแม่งหาความเท่าเทียมที ผู้ชายตอนนั้นก็รู้ว่ามีแฟนแล้วก็ยังคุย พร้อมทิ้งท้ายมีจี๊ดอีกว่า ได้มาแบบไหนก็คืนแบบนั้น ปกติ เรื่องคลิปหลุดของตงตงกับสาวปริศนาจะเป็นแค่เพื่อนหรือเปล่า และเรื่องที่คนคุยเก่าของตงตงออกมาแฉนั้นใช่เรื่องจริงหรือไม่ แล้วเรื่องที่เบสถูกแฟนคนปัจจุบันของแฟนเก่าแฉนี่ความจริงเป็นอย่างไร คงต้องรอให้เบสและตงตงออกมาชี้แจงเรื่องที่แต่ละคนโดนแฉดีที่สุดค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ